You make me feel so.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Mono Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมจอมยุทธภูตถักซานนะครับ ก็วันนี้ตู้กาชาใหม่เข้ามานะครับ ก็ที่เห็นผมหายไปนานๆก็อ่าผมจะต้องรอเก็บตังค์รอการสุ่มในตู้กาชานะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตู้กาชาใหม่ของวันนี้คือ ความเงียบในทะเลนะครับ เป็นปีศาจทะเลแล้วก็ อ่าตัวผู้ป๋อแล้วก็เป็นปักเป้านะครับ โอเค โอ้ มีแต่ตัวดีทั้งนั้นเลยนะครับ ตู้กาชานี้ ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มสุ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ โอเค เราจะเริ่มจาก เอาเดี๋ยวสุ่มของฟรีก่อนดีกว่าครับ ไป ของฟรีก็น่าจะไม่ได้อะไรดีๆหรอก โอเค <laughs> มา เราจะเริ่มสุ่มผมมีห้าสิบใบทอง ไปห้าสิบใบเงิน กับหกใบทองนะครับ แล้วก็เพชรอีกหมื่นแปดนะครับ จะสุ่มให้หมดเลยนะครับ โอเค มา สาม สอง หนึ่ง ไป ไปกันเลยนะครับ ได้เลยไหม เฮ้ย ดูกูป๋อว่ะ เปิดมาตัวแรกก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเค <laughs> ได้กูป๋อมาคนเดียวนะครับ ขอปีศาจทะเลหน่อย มา ปีศาจทะเล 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 เฮ้ปีศาจทะเล ปึ๊บ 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 โอ้โห ไม่ได้ ทำไมคนอื่นเขาออกกันบ่อยจัง ไปครับ ครั้งที่สาม ไปต่อครับ ครั้งที่สาม ไป ปึ๊บ ปึ๊บ สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อื้อหือ ได้ปีปีตรงนะครับ ครั้งที่สี่ ไปเลยครับ ครั้งที่สี่ครับ ไปเลย ปึ๊บ อือหือ ปลาเป้านะครับ อืม ออกทุกตัวแล้วนะครับ ตัวที่ฉายพิษ แต่ยังไม่ออก อ่า ปีศาจทะเลเลยนะครับ ไปครับ ครั้งที่ห้าครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ <coughs> ไปเรื่อยๆเลยครับ โอเค ตัวผู้ป๋อ เรียบร้อยครับ ออกมาแล้วครับ หนึ่งตัว ไปครับ แล้วสุ่มไปเรื่อยจนกว่าของที่เรามีจะหมดเลยนะครับ โอเค ครั้งที่หก โอเคครับ ไป ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค โอ้โห เกลือครับ รอบนี้เกลือ ไปครับ ครั้งที่เจ็ด ปึ๊บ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 กูปล่อยอีกแล้ว ว้าวจะได้อะไรต่อไปครับนี่มาดูกัน โทษเมื่อกี้นะครับพี่น้องผมเดินเข้ามานะครับ ไปครับครั้งที่ เจ็ดหรือครั้งที่แปดหรือเก้าสักอย่างโอเคครับมา ไปปึ๊บ ปึ๊บ อืมฮะ โลเกา โอเค เป้าครับ ตูปอครับอือโอเค ไปเลยครับครั้งที่ เก้าแล้วครับน่าจะเก้า ขอพิซซ่าเลเพิ่มอีกตัวหน่อย ทะเล โอ้โหเกลือ เกลือเกินไปนะครับไปครั้งที่สิบ โอเคไปครับ เกลือครับอืม ไปแล้วต่อไป ปึ๊บ อืมเกลือหูยเกลือมากครับเกลือมาก ครั้งที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้วครับไปต่อเลยครับ ไปนะครับ ตู่ได้ตู่ผู้ปอนะครับ ไปเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ตู่ผู้ปอดิ ได้ปักเป้านะครับพูดผิดครับต้องโทษด้วย ไปครับ ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้เลยเกลือครับ ตอนนี้ก็เข้าเพชรจะเต็มแล้วโอ้โหไปครับเรื่อยๆครับ ไปครับ ผู้ปอนะครับผู้ปอมาเยอะมากเลย ผู้ปอมาเยอะมากเลยครับ กดหนึ่งใบไปครับ การันตีปีศาจทะเลนะครับ โอเค ไปต่อเรื่อยๆครับไปต่อเรื่อยๆเราจะไม่หยุดแค่นี้นะครับ เฮ้ยเราจะหยุดเดี๋ยวผมสุ่มแค่ให้เหลือพันให้เหลือหมื่นเพชรพอนะ ผมตั้งใจผมเอาเหลือแค่หมื่นเพชรพอได้สองทีนะครับ เออผมจะต้องเก็บเพชรไว้ใช้อย่างอื่นบ้างในอนาคต โอเคไป ต่อเรื่อยๆตัวผู้ปอถังซานมายังไงครับเนี่ย ไปแล้ว ปึ๊บ เข้าหน่อย โอ้ย เหมาจิ้นนะครับ โอเค ก็ ที่เราได้มาตอนนี้ก็มีแค่แค่นี้ครับ เอ่อ ได้ตัวผู้ป๋อมาหลายตัวมากครับ ตัวผู้ป๋อแบบเพียบเลย ตัวผู้ป๋อแบบเยอะจัดๆ โอเค ดูสิเราได้นี้มา เป็นสี่ดาว โอเค หมอจิ้นสามดาว ปีศาจทะเลหนึ่งดาว โอเค ก็ แค่นี้แหละครับ โอเค ก็คลิปในวันนี้ก็ควรจะผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นเกมนี้กันเยอะๆนะครับ ก็สวัสดีครับ